ครับ แต่ที่แน่ๆคือว่าคำสั่งวันนี้ที่ตั้งกรรมการสอบผู้เกี่ยวข้องนู่นนี่นั่นเนี่ยผมลองมาไล่ดูนะคนที่เกี่ยวข้องกับ สนามมวยลุมพินีเนี่ย มีทั้งหมดเนี่ยนะครับ สิบห้าคน
อืม
นะครับอันนี้ถ้าสิบห้าคนเนี่ยนับรวมประธานสนามมวยด้วยนะ ประธานสนามมวยก็คือคนเดียวกับผบทบนะครับ
คือคนที่ออกคำสั่งตั้งกรรมการ
พล ใช่พลเอกอภิรัตน์เนี่ยเป็นประธานสนามมวยแล้วก็พลตรีราชิตอรุณรังสี
โดยตำแหน่งนะโดยตำแหน่งผบทบต้องเป็นโดยตำแหน่ง
ใช่ไหมฮะ อ่าแล้วก็พลตรีราชิตอรุณรังสีเนี่ยที่โดนเด้งออกไปเนี่ยเป็นนายสนามมวยลุมพินีนะครับแล้วยังมี ทหารยศยศพันเอกอีกสิบสองคนนะ ที่เป็น รองนายสนามมวยคนที่หนึ่งรองนายสนามมวยคนที่สองผู้ช่วยนายสนามมวยคนที่หนึ่งผู้ช่วยนายสนามมวยคนที่สองมีเลขาธิการสนามมวย ใครต่อใครอีกเดี๋ยวเบ็ดเสร็จเนี่ยทั้งหมดสิบห้าคนมีสองพลตรีกับสิบสองพันเอกแล้วก็หนึ่งพลเอกนะครับที่จะต้องโดนสอบสวนนะ
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าการสอบสวนหาข้อมูลโดยละเอียดเนี่ยไม่ยากหรอกเพียงแต่ว่าจะทำกันจริงๆหรือว่าทำกันแค่เป็นปาหี่อันนี้คนก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้เข้าใจว่า น้ำหนักก็จะไปอยู่ที่ท่านเจ้ากรม
ครับ
ฮะ
สวัสดิการทบนะ
อืม
อ่าซึ่งตอนนี้เข้าใจว่ายังไม่ออกจากโรงพยาบาลใช่ไหม
ครับ ใช่
ยังรักษา
ครับ
ยังแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ตัวอยู่นะ อืมครับ
นะครับอ่าแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยเจ้าภาพในการสอบสวนเรื่องนี้ก็คือมอบหมายให้เจ้าเจ้ากรมกำลังพลของกองทัพบกเนี่ยเป็น
ครับ
ฮะ
เจ้าภาพในการ
ครับ
ตั้งคณะกรรมการสอบกรณีนี้นะครับก็
ก็ยังเป็นภายในกองทัพบกเขาสอบกันเองนั่นแหละ
ใช่ใช่
อืม
ครับ
ใช่อ่าฮะ
คือต้อง
ครับ
ต้องทำความเข้าใจร่วมกันนิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเรื่องแค่คนเข้าไปดูมวย แล้วทำไมในส่วนของการติดโควิดเนี่ยมันจะอะไรกันนักหนา
ครับ
หรือกรณีเรื่องของคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับ หรือเรื่องของสถานธุรกิจผับบาร์อะไรเนี่ย
อืม
อันนี้เนี่ยถ้าเรา
ครับ
ดูเรื่องของการแพร่กระจายหรือการติดต่อนะครับไวรัสโควิดกัน อย่างจริงๆจังๆก็จะรู้ว่ามันมาจากเรื่องของนะครับไอจามนะครับ หรือเรื่องของการสัมผัสเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองคนที่อยู่ในสถานที่ปิดแล้วก็แออัดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสนามมวยกับเวทีคอนเสิร์ตเนี่ย ซึ่งเป็นเวทีปิดเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคอนเสิร์ตในฮอลล์เนี่ยก็จะเห็นว่ามันง่ายต่อการรับเชื้อเป็นอย่างมาก เพราะว่า
ครับ
เวลานักมวยต่อยเนี่ยนะครับ เราเห็นเวลาใครที่ติดตามการ ชกมวยเนี่ยก็จะเห็นนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะโอ้โหส่งเสียงเชียร์ตะโกนกันสุดๆอะนะครับ
อืม
เพราะนั้นน้ำลายทั้ง
เรียกว่าน้ำลายกระจายอ่ะน้ำลายแตกฟอง
อะไรมันก็แพร่กระจายมันไปไหนไม่
<laughs> ครับ
คือ
ได้อะนะมันสูดหายใจเข้าไปมันก็ติดอะ
คือคุณคุณ เราไปดูย้อนไปดูนะฮะ ว่าไอ้งานใหญ่ๆที่เขาต้องยกเลิกไปเนี่ย
ครับ
ครับ
สัปดาห์หนังสืออย่างเงี้ย
ฮะ
เออ
ค่ายหนังสือค่ายเล็กค่ายน้อย เอส เอ็ม อี เนี่ยโอ้โห
ครับ
ปีนึงเออปีนึงเขาขอสองครั้งเท่านั้นนะ
ครับ
เออ
ที่จะมีรายได้นะ
อ่า
ครับ
อันนี้เรียกว่า ปัดไปละกระทบ
อืม
อ่า
มากไหมกระทบมากครับขายออนไลน์มันก็ไม่ได้ช่วยมาก
กระทบมากครับต้องต้องไปจัดเป็นรูปแบบของงานสัปดาห์หนังสือออนไลน์
อ่าก็ไม่ได้ช่วยมากหรอกครับ
อ่า
อ่า
ครับ
แล้วงานพี่ประจินเอี่ยมเมาอ่ะ
ครับ มอเตอร์โชว์
มอเตอร์มอเตอร์โชว์อ่ะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เลื่อน
อ่า
เลื่อนเลื่อนแล้วก็เลื่อนไปอีกแล้วเลื่อนไป
ออกไปเป็นพฤษภา ครับ
ครับ
ต้องเลื่อนไปอีกยาวอ่ะ
อ่าฮะ
โอ้โหนี่ก็เม็ดเงินมหาศาลนะ
และแต่ว่าที่ที่สำคัญก็คือผลกระทบจากไอ้ไอ้ไอ้ไฟเนี้ยไอ้ไฟที่เรียกว่าศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกียรติเพชรเนี่ย
อ่า
มันเป็น ผมว่ามันเป็นที่มาของการที่ยกระดับประเทศเข้าสู่การใช้พรกฉุกเฉินด้วยนะและทำให้พวกเราชาวบ้านประชาชนทั้งประเทศเนี่ย
อืม
เดือดร้อนหนักก็อีก
ไปไหนมาไหนเออใช่คือถ้าไม่ใช่เพราะตรงนี้เนี่ยผมว่าเรายัง
ครับ
เออเออเออ
มามาไม่ถึงตรงมาไม่ถึงพรกฉุกเฉินอ่ะ
อ่ามันก็ยังอยู่เนี่ย
เพราะลุมพินีเนี่ยทำให้เราต้องมาถึงพรกฉุกเฉิน
สามสิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบ
ครับ
ไอ้ที่ตัวเลขมันขึ้นมาวันละเป็นร้อยเนี่ยฮะก็เนี่ย
เออ ครับ
อ่า
เจอก็ไปสองเคสใช่ไหม
เออ
ครับ
ครับ
ไอ้ไอ้ซอยทองหล่อกับลุมพินีฮะ
เออ
อ่า
ใช่
อ่าซอยทองหล่อก็มีสิบยี่สิบ
ใช่ เออ
อันนี้ก็
เป็นร้อย
ว่ากันว่ากันทีรวมแล้วก็เป็นหลักร้อยไปละ
ครับ เออ
คือก็บอกว่าอัตราแพร่กระจายต่ำเนี่ยนะครับอ่าอย่างต่ำสุดๆนะก็คือว่าถ้ามีผู้ป่วยถึงคนเนี่ยก็ให้วงไว้เลยว่าน่าจะมีผู้สามารถติดเชื้อนะครับรับเชื้อไปได้แปด
ครับ อืม ครับ
ถ้าเราก็นับว่าเราลองเราลองแปดคูณแปดเข้าไปแต่ละคนนี่มันจะเป็นยังไงนี่ต่ำสุดนะ
เออ ครับ
อัตราแพร่เชื้อต่ำสุดนะ
อ่า ครับเออ
ลองคิดดูดิ อ่า
นี่ไง เราก็ต้องทีนี้เราก็ฝากให้แฟนๆของชวนหาเรื่องแล้วก็ประชาชนเนี่ยช่วยกันจับตาดูว่ากรณีนี้เนี่ยผลการตรวจสอบเพื่อหาคนรับผิดชอบคนรับผิดรับชอบและคนที่จะต้องชดใช้ความเสียหายอันเนื่องมาจากผลกระทบที่คนไปได้รับมาจากสนามมวยลุมพินีเนี่ยจะบังคับใช้พรบโรคติดต่อสองห้าห้าแปดกันยังไงนะครับ
ครับ อ่า